สวัสดีครับมาดูงานฉาบปูนนะครับ นี่เริ่มไล่ฉาบปูนกันเยอะแล้ว ทั้งภายนอกภายใน แบบอากาศร้อน อากาศร้อนจัดนะครับ ฉาบปูนเสร็จต้องราดน้ำนะครับ ฉีดน้ำใส่ผนังแบบนี้นะครับ เพราะอุณหภูมิ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศานะครับ รอยร้าวก็เกิดขึ้นเยอะพอสมควร นะครับ วิธีการที่จะไม่ให้ปูนร้าวเยอะนะครับ ไม่ให้มันคายน้ำเยอะก็ช่วยต้องช่วย ราดน้ำปูนนะครับ ฉีดน้ำใส่เงี้ย นะครับ ช่วยบ่มปูนหน่อย ราดน้ำแป๊บเดียวก็แห้งนะครับ ก็เป็นแค่ผิวมัน ก็ทยอยไล่ขึ้น ฝ้าเพดานแล้วนะครับ ฝ้าเพดานหลังนี้ก็จากพื้นถึงฝ้าก็ โดยประมาณก็สามเมตรห้าสิบนะครับ ก็สูงกว่าปกติ พิเศษหน่อย นะครับ การขึ้นฝ้าเพดานก็จะตีเช็คระดับนะครับ เช็คระดับตรงนี้ตีฉาก ฉากระดับก็คือตรงนี้ นะครับไล่ตามแนวตามที่เราต้องการ นะครับ แล้วถึงจะวางโครง ซีไลน์ตัวนี้ นี่คือโครงซีไลน์ นะครับ ซีไลน์ใส่ locking เป็นตัวล็อกนะครับ อยู่ด้านบน นะครับ นี้ลักษณะการขึ้นโครงฝ้าที่ขึ้นได้ก็คือต้องเดินระบบไฟให้เสร็จหมดนะครับ สายไฟเดินท่อไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับจำบล็อก ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ถึงจะเดินท่อไฟได้ ถึงจะถึงจะขึ้นฝ้าเพดานได้นะครับ ก็ปล่อยสายไว้ในในตำแหน่งที่ ที่เราจะติดตั้งดวงโคมนะครับ นี่คือการเดินท่ออยู่บนฝ้าเพดานนะครับ นี่นะครับ ก็ร้อยสายไฟหมดแล้ว ถึงจะขึ้นฝ้าเพดานได้นะครับ เราขึ้นฝ้าเพื่อปิดแผ่นนะครับ ปิดแผ่นจะได้ปูกระเบื้องพื้นได้นะครับ เพราะว่าขึ้นฝ้าเรียบร้อยก่อน เพราะว่าต้องใช้นั่งร้านใช้บันไดพื้นได้ไม่เป็นรอย นะครับ ขึ้นฝ้า นี่ก็ห้องโถงก็ขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ทยอย ฝ้าเพดานนะครับ อันนี้ก็มาดูการ บ่มปูนประมาณนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ